สวัสดีครับผมโยเมืองลุงนะครับผม 2-3 วันนี้ก็ได้เช่าพระมา 2-3 ชุดนะครับผมก็มีทั้งประเภทพระย่อยบ้างแล้วก็พระหลักหมื่นบ้างนะครับผมแต่พระหลักหมื่นเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทพระหลักพันนะครับผมไม่กี่พันหลักร้อยบ้างนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นประเภทปู่ทวดยุคกลางบ้างนะครับแล้วก็จะมีเบ็ดเตล็ดทั่วไปนะครับผมพระบางอย่างเนี่ยเหมือนปู่ทวดยุคกลางหลายๆบ้านเนี่ยน่าจะมีนะผมในภาคใต้นะครับได้ซื้อมาวันนี้ก็ หลายๆอย่างนะผมมีทั้งประเภทอาจารย์นองบ้างวัดช้างให้บ้างแล้วก็รุ่นอื่นๆต่างวัดต่างพูดง่ายๆว่าต่างวัดต่างๆรุ่นนะครับผมเยอะแยะมากมายนะครับผมบางอย่างก็มีราคาเล่นหาตั้งแต่ประเภทหลักร้อยไม่กี่ร้อยนะผมบางอย่างก็เล่นหาเป็นพันนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นการอัปเดตราคาพระคร่าวๆก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าราคาพระเครื่องชั่วโมงนี้บอกได้เลยว่าสวิงขึ้นสวิงลงเยอะหลายๆหลวงพ่อนะผมบางอย่างเนี่ยเดือนที่แล้ว2เดือนที่แล้วราคาแพงปัจจุบันราคา drop ลงมาบางอย่าง 2-3 เดือนที่แล้วราคาถูกปัจจุบันราคาพุ่งขึ้นนะผมก็ดูไว้เป็นแค่ราคาคร่าวๆก็แล้วกันนะผมว่าพระที่ทุกท่านจะได้เห็นหลังจากนี้เนี่ยเป็นพระที่ผมรับเช่าจริงๆนะผมหาพระแท้นะครับสภาพได้ราคาโอเคเนี่ยผมรับเช่าแน่นอนนะผมเอาเป็นว่าดูเป็น guideline เบื้องต้นกันแล้วกันนะผมถ้าเกิดท่านใดมีเหมือนกับที่ผมถ่ายให้ชมวันนี้เนี่ยก็ลองส่งภาพมาชมกันได้นะผมวันนี้จะมีพระไหนบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ สำหรับชุดแรกก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะผมเป็นพระกล่องส่วนใหญ่นะครับนี่ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นยุคกลางหมดเลยมีนี่ มียุคแรกอยู่อย่างเดียวนะผมคือเม็ดแตงนะครับมาดูก่อนเลยแล้วกันนะผมพวกนี้นะผมก็จะเป็นย่อยๆนะครับเขาเรียกว่าสร้างตำหนักนะครับผมแบบนี้ก็ไม่แพงนะครับแบบนี้หลักร้อยนะผมถ้าเกิดท่านใดมีก็ยินดีรับเช่านะครับผมรุ่นนี้ก็จะมีด้วยกันหลายๆเนื้อนะมีทองแดงบ้างมีนวะบ้างมีเงินบ้างนะผมหากเงินเนี่ยเล่นหาหลักพันนะครับผมแบบนี้จดจำหน้าตาไว้ให้ดีเลยนะครับแล้วก็จะเป็นย่อยๆทั่วไปนะผมแบบนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเสมานะผมเสมาใหญ่ปี37อาจารย์นองวัดทรายขาวนะผมนี่พลิกดูด้านหลังนะผมนี่ลักษณะจะเป็นตัวเลขแบบนี้นะครับไม่ใช่การขูดใดๆนะนี่คือเนื้อเงินนะผมลงยา3สีก็จะมีนี่แดงน้ำเงินเหลืองนะผมแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยราคาค่อนข้างแพงนะปัจจุบันไม่ได้แพงนะผมราคาถูกลงมาเยอะนะครับแบบนี้นะถ้าเกิดท่านใดมีกล่องครบสมบูรณ์แบบองค์นี้เนี่ยก็1,000 กว่าบาทนะผม 1,000 ถึง 1,500 บาทเนี่ยแบบนี้ได้ตังค์นะครับก็ต่อมานะผมก็จะเป็น นี่นะผมรุ่นย่อยๆนะครับยอดนิยมทั่วไปเลยสำหรับย่อยๆนะผม M16 อาจารย์นองนะผมนี่ด้านหลังนะครับแบบนี้เนี่ยจะดูง่ายเลยเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็จะมีการระบุด้านในนะผมแต่แบบหลังเรียบก็มีนะครับนี่เขารู้สึกว่าแบบนี้จะเรียกว่าพิมพ์กลางไว้นะผมไม่แน่ใจจะมีพิมพ์ใหญ่ด้วยพิมพ์ใหญ่ลักษณะเป็นคล้ายๆเตารีดนะผมเป็นเนื้อว่านเหมือนกันเลยนะตรงนี้ก็มีกล่องนะผมเดิมๆดีนะครับแบบนี้ก็หลักร้อยนะผมไม่กี่ร้อยนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะประมาณสัก300-400 500เนี่ยแบบนี้ได้ตังค์นะครับผม แล้วก็อันนี้นะผมเป็นหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับแบบนี้เขาเรียกว่า5แชะนะครับผมหลวงปู่ทวด5แชะอันนี้เป็นพิมพ์กรรมการนะพิมพ์สี่เหลี่ยมด้านหลังรุ่นนี้จะมีการฝังเพชรหน้าทั่งแบบนี้นะผมแบบนี้ก็ไม่ได้แพงนะเมื่อก่อนองค์หนึ่ง 2,000 บวกลบปัจจุบันก็อยู่ประมาณเอาเป็นว่าสัก 700-800 พันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดสวยๆเนี่ยได้ตังค์นะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับผม นี่ก็5แชะเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับผมนี่หลังของพี่หน้าทั้งแบบนี้นะครับผมแบบนี้เนี่ยก็สวยๆมีหน้ามีตาจมูกดีๆแบบนี้นะอันนี้ได้ประมาณพันบวกลบนะครับผมใครมียินดีรับเช่านะครับสำหรับแบบนี้ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นสร้างตำหนักนะผมทั่วไปนะครับนี่คือเนื้อว่านปี 41 นะผมรุ่นสร้างตำหนักปากพนังนะครับพวกนี้ก็หลักร้อยนะผมไม่ได้แพงนะครับเป็นรุ่นย่อยๆ แล้วก็จะมีเป็นแบบนี้นะครับผมรูปหล่ออาจารย์นองวัดทรายขาวปี 40 นะครับอันนี้รุ่นสร้างมณฑปนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อเงินนะรุ่นนี้จะมีทองแดงด้วยทองแดงเนี่ยแทบจะขายไม่ได้เลยแต่เป็นเนื้อเงินเนี่ยพอขายได้นะผมแบบนี้นะใครมีก็ประมาณสัก1,000 1,200นะครับผมมีกล่องครบสมบูรณ์แบบนี้เนี่ยผมยินดีรับเช่านะครับ อันนี้ต่อมานะครับผมก็จะเป็นรูปหล่อนะผมสร้างตำหนักปากพนังนะครับเนี่ยจะมีเยอะเลยนะผมของคุณอาท่านนี้นะครับรุ่นตำหนักปากพนังนะครับอันนี้ก็จะเป็นหล่อเนื้อเงินนะผมจะมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะแบบนี้พิมพ์ใหญ่เป็นเนื้อเงินไม่ได้แพงนะแบบนี้ปี 41 ก็มีกล่องครบสมบูรณ์ประมาณนี้เนี่ยใครมีก็สักประมาณพันหน่อยนะผมได้ตังค์นะครับแบบนี้ยินดีรับเช่านะแล้วก็อันนี้นะผมเป็นเม็ดแตงนะผมหลวงปู่ทวดนะครับปี 08 อันนี้เป็นบล็อกไนกี้นะครับผมพระก็สภาพค่อนข้างช้ำเลยไนกี้ปัจจุบันก็ย่อตัวลงมาเยอะนะผมสำหรับประเภทตระกูลเม็ดแตง 08 นะครับแบบนี้ก็ไม่แพงนะผมแบบนี้ประมาณสัก 3,000 ยินดีรับเช่านะผมประมาณสักเนี่ยประมาณ2ปลายๆ3ต้นๆเนี่ยแบบนี้ได้ตังค์นะผมแต่เกิดว่ากระไหลเต็มๆนะผมนิกเกิลเต็มๆนะเอาเป็นว่าสักประมาณ 8-9 พันหมื่นเนี่ยยินดีรับเช่านะครับผมสำหรับบล็อกนี้นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับผมเป็นหล่อจะนำนะครับอันนี้คุณอาเขียนไว้แบบนี้เลยบล็อกธรรมดานะผมองค์นี้ก็เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับก็ถือว่าได้เดิมดีนะครับผมปัจจุบันราคาจะนำก็ถือว่า ทรงตัวนะผมคงตัวนะครับไม่ได้แบบว่าพีคเหมือนชั่วโมงก่อนนะผมปัจจุบันก็ถือว่าทรงๆนะครับแบบนี้นะผมเป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับก้นธรรมดา เอาเป็นว่านะผมดูลักษณะประมาณนี้ไว้นะจดจำให้ดีๆนะผมมีเก๊นะครับรุ่นนี้เอาเป็นว่าผิวสวยๆประมาณนี้นะสักหมื่นหมื่นหน่อยเนี่ยได้ตังค์นะผมแบบนี้นะบล็อกธรรมดานะหมื่นหมื่นหน่อยได้ตังค์นะครับยินดีรับเช่านะครับผม ถาดแรกก็จะหน้าตาประมาณนี้นะผมที่เหลือก็จะเป็นนี่พวกนี้เป็นย่อยๆนะผมแบบนี้คุณอาเขาให้ช่วยๆซื้อมานะครับให้ช่วยๆจัดมาให้เนี่ยพวกนี้เป็นเขาเรียกว่าเหรียญโมเน่โมเน่ปู่ทวดแบบนี้ก็ไม่ได้แพงนะหลักร้อย ก็ถือว่าทั่วๆไปนะผมเป็นพระประเภทที่แบบว่าซื้อได้ขายจริงนะครับผมแบบนี้ได้ตังค์ถ้าเกิดมีหน้าพระคร่าวๆประมาณนี้เนี่ยแบบนี้ได้ตังค์แล้วแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับผมก็เป็นหลักร้อยบ้างหลักพันบ้างผสมกันไปนะ มาดูชุดต่อไปนะครับผมชุดต่อไปเอาเป็นชุดนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะปึ๊บนี่ชุดนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็น รวมๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า เหรียญหลวงพ่อแก่นวัดทุ่งหล่อนะครับผมรุ่น2นะครับปี2518แบบนี้ก็ไม่แพงนะหลักหลายๆร้อยนะผมแต่ก็ว่าสวยๆผิวดีๆหน่อยบล็อกนิยมก็จะประมาณพันหน่อยนะผมเอาเป็นว่านะดูแล้วคร่าวๆลักษณะประมาณนี้เนี่ยเอาเป็นว่าสัก 600-700นะผมถ้าเกิดสวยๆนะยินดีรับเช่านะผมแต่เกิดว่าสภาพช้ำก็ย่อตัวลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า นิโรนะผมพิมพ์หน้าใหญ่1โค้ดนะครับอันนี้สภาพก็ค่อนข้างช้ำหน่อยช้ำหน่อยนะผมไม่แพงมากถ้าเกิดว่าฟอร์มดีๆนะเหมือนที่เคยบอกไปเลยนะผม 2,000 2,000 กว่าเนี่ยยินดีรับเช่านะแต่สภาพนี้ก็อยู่ประมาณ 1,000 กว่านะครับผมไม่แพงนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อหมุนนะผมวัดเขาแดงตะวันออกอันนี้เป็นกระไหลนาคนะครับแบบนี้ก็ไม่ได้แพงนะ ถ้าเกิดว่าสภาพประมาณนี้เนี่ยนี่มีกระดำกระด่างนะผมประมาณนี้สักพันกว่านะผมได้ตังค์นะครับ ต่อมานะครับผมองค์นี้ก็คือเขาเรียกว่ารูปหล่อเหล็กหลบนะผมหลวงพ่อจันทร์วัดทุ่งเฟือนะครับแบบนี้ก็หาได้ค่อนข้างยากเมื่อก่อนราคาค่อนข้างแพงหน่อยเมื่อก่อนองค์นึงสวยๆต้องว่าประมาณสัก 4,500 5,000 นะผมปัจจุบันก็ย่อตัวลงมานะผมไม่ได้แพงเหมือนเมื่อก่อนแล้วเอาเป็นว่าจดจำลักษณะประมาณนี้นะผมด้านใต้จะเป็นตะไบนี่หยาบๆแบบนี้เลยนะครับผมใครมีลักษณะประมาณนี้เนี่ยผมรับเช่าให้เริ่มต้นนะผมสวยๆแบบนี้นะองค์หนึ่ง 2,500 บาทบวกลบนะครับ แล้วก็นี้นะผมนี่ก็เป็นปู่ทวดยุคใหม่นะผมเลื่อนสมณศักดิ์ 4953 ปี 2553 นะผมเป็นอัปปาก้า เป็นเนื้อปากก้านะครับผมแบบนี้คือเนื้อปากก้านะจะมีการต่อโค้ดทองแบบนี้นะผมถ้ามีกล่องครบสมบูรณ์หน่อยก็อยู่ในประมาณสัก 5,000 บวกลบรับเช่านะแต่พอไม่มีกล่องแบบนี้ก็อยู่ในประมาณสัก 4,000 ถึง 4,000 กว่าๆนะผมตามสภาพนะครับองค์นี้ก็ถือว่าได้ค่อนข้างสวยดีนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบ้านสวนรุ่นแรกนะผมเนื้อทองแดงรมดำนะครับลักษณะนี่จดจำไม่ได้ดีนะผมมีแบบนี้นะครับใครมีนะสวยๆแบบนี้ก็พันกว่าบาทนะผมย่อตัวนะย่อตัวลงหน่อยประมาณสักพัน 1,500 1,700ประมาณเนี้ยอยู่ในประมาณนี้ถ้าเกิดว่าสวยจมูกดีๆจริงๆก็อาจจะประมาณสัก 2,000 เต็มที่นะแม็กละ 2,000 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เขาเรียกว่าปั๊มเครื่องนะผมติดกล่องนิดนึงนะนี่กล่องแน่นหน่อยปั๊มเครื่องอาจารย์นองนะครับผมปึ๊บอันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับปั๊มเครื่องอาจารย์นองปี14นะครับผมจุดสังเกตนะครับพลิกด้านใต้ปุ๊บนี่จะมีตะกรุดแบบนี้นะครับผมนี่คือปั๊มเครื่องนะครับ บางท่านไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตานะเพราะว่าเป็นพิมพ์ที่ไม่ได้เจอบ่อยๆนะผมแต่ก็ไม่ได้แพงมากนะครับไม่มีการระบุชื่อใดๆเลยเอาเป็นว่านะผมจดจำประมาณนี้นะจะมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะผม พิมพ์ใหญ่สวยๆแบบนี้เนี่ยเอาเป็นว่าสักประมาณ1,000ถึง 1,200เนี่ยยินดีรับเช่านะครับผมสำหรับปั๊มเครื่องอาจารย์นองปี14นะครับถ้าเกิดเป็นพิมพ์เล็กนะก็อยู่ในประมาณสักหลายร้อยถึงพันแต่เกิดว่าสวยหน่อยก็อาจจะขยับได้นะครับผมตามสภาพนะแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่า เหรียญเลื่อนอาจารย์นองนะครับผมปี38นะครับเนื้อทองแดงนะครับผมองค์นี้ก็มีเป็นคราบๆหน่อยนึงสภาพอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะผมไม่ถึงกับสวยมากรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมนะผมของหลวงปู่ทวดยุคกลางนะผมเอาเป็นว่านะจดจำลักษณะดีๆนะผมถ้าเกิดผิวสวยๆนะครับเอาเป็นว่าสักประมาณ 3,000 3,000 กว่าได้ตังค์นะผมไม่ต้องว่าตามสภาพนะครับ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญ ปิดตาพระมการพุทธไทยสวรรค์นะส่วนตัวผมจะเรียกว่าเหรียญพ่อแม่พุทธไทยสวรรค์นะผมอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะแบบนี้ไม่แพงแบบนี้องค์นึงก็ไม่กี่ร้อยนะผมแบบนี้ก็รับเช่านะครับ แล้วก็ต่อมานะผมองค์นี้นะครับก็เป็นปู่ทวดนะผมยุคกลาง อันนี้เขาเรียกว่าหลังหนังสือ24นะผมแบบนี้เขาเรียกว่าหน้าใหญ่หลัง10ขีดนะครับนี่หลัง10ขีดคือดูนะผมขอบ2ข้างนะครับลักษณะเป็นขีดๆแบบนี้นะครับผม องค์นี้ก็ถือว่าสภาพหิ่งๆนะผมมีผิวเปิดตามธรรมชาตินะครับรุ่นนี้ถ้าเกิดว่าผิวม่วงๆหน่อยนะ2,000 กว่า 3,000 ได้เลยนะครับผมแต่สภาพประมาณนี้เอาเป็นว่าสัก1,000 1,500เนี่ยแบบนี้ได้ตังค์นะผมยินดีรับเช่านะครับสภาพประมาณนี้นะอ่ะชุดที่2ก็ประมาณนี้มาต่อชุดที่3ไปไวๆเลยพยายามดูพยายามจดจำมาให้ดีๆนะครับผมอ่ะเริ่มที่นี่เลยแล้วกันนะผมเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมหลังหลวงพ่อเจริญนะครับออกวัดพลับพลานะครับผมแบบนี้นะครับก็ไม่ได้แพงนะแต่ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่พบเจอได้บ่อยพบเจอได้จริงนะผมองค์นี้ก็ถือว่าได้สภาพค่อนข้างสวยนะครับใครมีแบบนี้ก็ประมาณสักพันกว่านะผมยินดีรับเช่านะครับผมสภาพสวยๆนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นนี่อันนี้ซื้อจากนักเล่นนะผมนักเล่นนะครับไม่ว่าจะเซียนหรือจะเป็นชาวบ้านเรามีราคามีตัวเลขให้เหมือนกันนะครับผม แบบนี้ก็เรียกว่าปลกใบมะขามหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงตะวันออกรุ่นแรกนะผมก็ยกมาเลย3เม็ดนะผมก็สภาพค่อนข้างสวยหมดเลยนะครับแบบนี้นะผมถ้าเกิดพระตัวเปล่านะก็อยู่เลยประมาณสัก 4,000 4,000 กว่านะผมสวยๆนะยินดีรับเช่านะผมแบบนี้ก็มีทองนะผมใครมีแบบนี้ก็ลองส่งมาดูนะครับผมยินดีรับเช่านะครับอันนี้นะครับผมคือพระปิดตาอาจารย์เชนวัดท่ามีดำนะครับผมรุ่นแรกนะครับเป็นเนื้อโลหะผสมนะองค์นี้ก็จะออกมาทางเนื้อเหลืองๆหน่อยนะผมบางองค์ก็จะเป็นผิวแบบออกสำริดเงินนะอาจจะออกพรายเงินหน่อยแบบนี้ก็ออกเนื้อเหลืองนะผมแบบนี้ก็ถือว่าเป็นพระปิดตาที่ไม่ได้แพงมากนะครับอยู่ในเรทราคาหลักพันนะผมแต่เกิดองค์ไหนฟอร์มดีๆนะครับมีหูแล้วก็มีเขาเรียกว่า หัวสูงๆหน่อยก็เรียกว่าใส่หมวกนะแบบนี้ก็จะแพงหน่อยแต่แบบนี้ก็ไม่ได้แพงนะผมใครมีลักษณะประมาณนี้ประมาณสัก 3,000 ถึง 4,000 บาทนะผมยินดีรับเช่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระมหาว่านนะผมอาจารย์เอียดนะครับวัดดอนศาลานี่เป็นพิมพ์เล็กแต่นี่พระโอ้โหเสียดายนะครับผมมีการหักนะครับหักแล้วก็หายไปเลยนะชิ้นส่วนไม่มีการซ่อมกลับมาใดๆเลยนะผมแบบนี้ก็ยังได้ราคาหลักพันนะครับผมถ้าเกิดว่าสวยๆสมบูรณ์ก็ต้องว่าหลักหมื่นอยู่แล้วนะครับสำหรับพระมหาว่านแบบนี้นะผมใครมีก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะอย่าเพิ่งมองข้ามคิดว่าผมไม่รับเช่าไม่ใช่นะถ้าเกิดว่าหักลักษณะประมาณนี้เนี่ยพระยังสวยแบบนี้เนี่ยแบบนี้ได้รับตังค์หลายๆพันนะครับผมแล้วก็ต่อมาครับผมนี่ก็อีกหนึ่งเนื้อว่านนะผมยอดนิยมนะครับแบบนี้นะผมคือขุนแผนอาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับเรียกว่าขุนแผนซุ้มเรือนแก้วนะผมพลิกมาด้านหลังองค์นี้พิเศษมากก็คือตอก2คูณแล้วก็มีจานมือนะผมแบบนี้เนี่ย โคตรหายากเลยองค์นี้เสียดายว่าพระมีการใช้มาหน่อยนะผมด้านหน้าแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ถึงฟอร์มแบบว่าน่าเกลียดนะพระใช้ธรรมชาติเลย basic เลยนะมีกร่อนๆนิดหน่อยนะผมถ้าเกิดมีหน้ามีตาชัดๆนะแบบนี้นะครับผมต้องว่านประมาณสัก 35,000เนี่ยรับเช่านะผมแต่องค์นี้มีการใช้มาหน่อยนะผมก็องค์นี้ซื้อมาถ้าเกิดจะไม่ผิดซื้อนักเล่นมาประมาณสัก 20,000 20,000 กว่านะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสะนะผมเป็นพิมพ์หน้าใหญ่นะครับอันนี้ก็สภาพใช้มานะผมเนื้อผิวพรรณเนี่ยเปิดมาแล้วนะผมแบบนี้ก็1,000 กว่าบาทนะผมถึง 2,000 นะแล้วแต่ความสวยแต่เกิดว่าดำๆจมูกดีๆนะผม 3,500 บาทขึ้นไปเนี่ยยินดีรับเช่านะผมแต่ต้องเป็นหน้าใหญ่ๆหน่อยนะ แล้วก็อันนี้ก็เรียกว่า ปั๊มนะผมรูปเหมือนอาจารย์หมุนวัดเขาแดงตอนออกรุ่นแรกองค์นี้เป็นพิมพ์อุแตกยาวนะครับแต่องค์นี้เนี่ยนี่ดูเลยนะครับนี่พระใส่กรอบสแตนเลสมาแล้วน้ำเข้าท่วมในกรอบเลยนะผมผิวก็เลยอาจจะแบบว่า ดูแบบวาวๆหน่อยนะครับผม แบบนี้คือพิมพ์นิยมสุดนะสภาพประมาณนี้ก็รับเช่าอยู่ในประมาณสัก 4,000 4,000 กว่า 5,000 นะผมแล้วแต่ฟอร์มแล้วแต่องค์ไปนะแต่เกิดว่าผิวดีๆนะผมไม่ผ่านการใช้จมูกดีๆสวยๆนะเอาเป็นว่านะผมปูแตกยาวนะ 6,000 ถึง 7,000 บาทเนี่ยก็ยินดีรับเช่านะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปิดตาหลวงพ่อตุดนะผมวัดขวาสวรรค์นะผมนี่รุ่นแรกนะครับหลวงพ่อหมุนปลุกเสกนะผมพระรุ่นนี้เนี่ยต้องดูดีๆนะผมมีเก๊ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ต้องพยายามจดจำฟอร์มนะผมต้องดูที่สวยๆนะถึงจะได้ราคานะผมพระรุ่นนี้ถ้าเกิดว่าไม่สวยก็ไม่ได้แพงนะครับยิ่งองค์ไหนนะผมหลังยันแบบว่าติดชัดๆเป็นตัวเป็นตัวขึ้นมาเลยนะแบบนั้นแพงเลยนะผมเอาเป็นว่านะจดจำลักษณะประมาณนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเนี่ยฟอร์มลักษณะประมาณคร่าวๆแบบในคลิปเนี่ย 3,000 3,000 หน่อยแบบนี้ได้ตังค์นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทุ่มนะผมวัดควนสามโพรุ่นแรกนะครับพิมพ์อขาดหลังนิยมเป็นทองแดงรมดำนะครับองค์นี้ก็ถือว่าได้สภาพค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะผมแบบนี้นะผมใครมีก็ประมาณสัก 3,000 3,000 กว่านะผมยินดีรับเช่านะดำๆแบบนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อรื่นนะผมวัดหานเทารุ่นแรกนะครับเป็นอัปปาก้าชุบนิกเกิลนะครับผมหรือบางคนเรียกว่ากระไหลเงินนะสวยๆเหรียญนึงก็หลายๆพันนะผม แต่แบบนี้นะผมก็ย่อตัวลงมานะใครมีลักษณะเนี่ยสภาพประมาณนี้ 3,000 3,000 กว่าเนี่ยผมยินดีรับเช่านะครับผม แล้วก็องค์นี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อเล็กวัดนาปะขอรุ่น2นะครับนี่จุดสังเกตนะกับรุ่นแรกรุ่น2นะผมรุ่น2นะครับนี่เห็นไหมจะลักษณะเป็นการแก้พศปี17แต่เกิดรุ่นแรกจะเขียนเลยนะผม2520นะครับผมนี่คือเหรียญหลวงพ่อเล็กนาปะขอนะครับแบบนี้ก็ไม่ได้แพงนะผมผิวหิ่งๆหน่อยแบบนี้ก็รับเช่าเหรียญประมาณสักหลักร้อยปลายพันต้นๆนะผมแบบนี้800ถึงพันได้อยู่นะผมแต่ก็รับผิวดีๆจมูกดีๆก็เอาเป็นว่าสักประมาณพันหน่อยๆเนี่ยก็รับเช่านะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมกับพระที่ได้เช่ามานะครับผมอันนี้ก็อยากจะนำมาอัปเดตนะผมไม่ได้มีเป็นพระแบบว่าหลักๆองค์นึงหลายๆหมื่นองค์เป็นแสนได้ซื้อนะครับเพราะว่า หน้างานเนี่ยเราเลือกไม่ค่อยได้ว่าเราจะได้พระแบบไหนนะผมแต่ก็โอเคครับผมได้พระมาลักษณะประมาณนี้ก็เป็นพระในปัจจุบันเรียกว่าเป็นพระตลาดพระราคาเหล็กกลางๆเป็นพระประเภทซื้อง่ายขายคล่องนะผมใครมีแบบนี้เนี่ยอย่าเพิ่งมองข้ามนะครับคิดว่าพระองค์นึงหลักหมื่นสองสามหมื่นเนี่ยบางทีแต่ละบ้านเนี่ยอาจจะมีไม่เหมือนกันบางบ้านอาจจะมีเหรียญจะนำเป็น10เหรียญก็มีก็เคยเจอมาบางบ้านจะมีเหรียญหลวงพ่อหมุนเป็น10-20เหรียญก็ได้ตังค์ไปหลายๆหมื่นแต่นี่แบบนี้นะผมพระองค์นึงหลักร้อยไม่กี่ร้อยพันพันหน่อยๆเนี่ยพอรวมขึ้นมาเนี่ยก็ได้หลายๆหมื่นนะครับผมเอาเป็นว่านะครับถ้าเกิดท่านใดมีพระเครื่องนะผมไม่ทราบว่าแบบที่ตนเองมีอยู่จะมีราคาหรือเปล่ามีอยู่หลากหลายเหลือเกินมีทั้งพระประเภทพระใต้บ้างภาคกลางบ้างอีสานบ้างเหนือบ้างเนี่ยอยากจะขายแบบทีเดียวจบๆนะผมอยากรู้ว่าที่เรามีอยู่คร่าวๆประเมินกันเนี่ยจะได้ประมาณเท่าไหร่ก็ลองส่งภาพมาชมมาได้ทาง ID Line @143tdmn นะผมทางร้านเรายินดีประเมินราคาให้ฟรีนะผมราคาแบบว่าเรียลไทม์เลยดูปุ๊บประเมินให้ได้ปั๊บเลยนะผมฝากไว้ด้วยนะผมถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปสาระความรู้แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะผมวันนี้โยมมาลงขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ